สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ปกป้อง Jaidee ได้ไปอ่านเจอคำสอนของหลวงปู่ชาสุภัทโทมา จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เราเห็นแล้วว่าถ้าถ้วยใบนี้เอาไว้ที่ไหน มันก็ต้องแตก จานนี้เอาไว้ที่ไหนก็ต้องแตก แต่เราก็ต้องสอนเด็กว่าล้างให้มันสะอาด เก็บไว้ให้ดี เราก็ต้องสอนเด็กอย่างนี้ ตามสมมุติอย่างนี้ เพื่อเราจะใช้ถ้วยนี้นานๆ อันนี้เรารู้จักธรรมะ เอาธรรมะมาปฏิบัติ ถ้าเห็นว่าอันนี้มันจะแตกอยู่แล้ว เราบอกเออช่างมันเถอะลูก กินแล้วก็ไม่ต้องล้างมันหรอก จะตกก็ช่างมันเถอะ ไม่ใช่ของเราหรอก เอาทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้ มันจะแตกอยู่แล้ว อย่างนี้ก็เป็นคนโง่ไป ถ้าเราเป็นผู้รู้สมมุติ อันนี้เมื่อมันเจ็บไข้ก็หาอยู่ หายาให้มันกิน เมื่อมันร้อนก็อาบน้ำให้มัน เมื่อมันเย็นก็หาความอบอุ่นให้มัน เมื่อมันหิวก็หาข้าวให้มันกิน แต่ให้เรารู้ว่าให้ข้าวมันกินมันก็จะตายอยู่ แต่ในเวลานี้ยังไม่ถึงคราวจะตาย เหมือนถ้วยใบนี้ยังไม่แตก ก็รักษาถ้วยใบนี้ให้มันเกิดประโยชน์เสียก่อน คำสอนดีมากเลยค่ะ ของหลวงปู่ชานะคะ ป้าป้าก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าป้าปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอบคุณมากๆค่ะ